สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ เคพี รถบรรทุกอีกแล้ว วันนี้เราจะมาส่งมอบเจ้าคันนี้เลยครับ เป็น GXZ 360 มาพร้อมหางพื้นเรียบปีใหม่มากและใช้เงินน้อยมากเลย วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากใต้ เดี๋ยวเราจะไปรับลูกค้ากันเลย ไปดูกันเลย มีโซเฟอร์ มารับลูกค้ากัน สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วพบกับอัน เคพี รถบรรทุกศรีราชานะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้คุณพี่เดินพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
พี่เอกนะครับพี่เอกมาจากจังหวัดไหนครับ
สงขลาครับ
สงขลานะครับ มาถึงเมื่อเช้านะครับ
ครับ
ทางเราไปรับพี่เอกเนาะเมื่อเช้าครับผม
ครับผมไป รับบริการดีครับ
บริการเป็นไงบ้างพี่
ดีครับดีครับไปรับถึงหน้าโรบินสันเลยครับ
<laughs> ได้ครับ แล้วก็พี่เอกมาออกรถวันนี้ได้ รู้จักที่นี่ได้ยังไง
จาก TikTok ครับ ช่องทาง TikTok
อ๋อช่องทาง TikTok นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูเลยเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
โอ้โหตัดสินใจนานไหมพี่กว่าจะเข้ามาดู
ไม่นานครับ
ไม่นานเนาะ
ก็ดูใน TikTok แล้วก็เห็นรถสวยๆ ก็เลยขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาดูรถครับ
ได้ครับแล้วก็โปรโมชั่นที่พี่เอกได้รับวันนี้นะครับผมเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างครับผม
มีฟรีน้ำมันเต็มถังฟรี
ครับ
GPS แล้วก็ประกอบการค่าโอนครับ
ค่าโอนนะครับผม
แล้วก็ยางใหม่10เส้น
ของ นี่แบตเตอรี่ใหม่อีก2ลูกนะครับผมบอกได้เลยของแถมของเราเยอะมากๆนะครับหากมีคนอยากได้อย่างนี้พี่เอกจะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แนะนำยังไงเอ่ย
แนะนำถ้าว่ามีพรรคพวกหรือว่าคนรู้จักเขาอยากจะออกรถเดี๋ยวผมแนะนำให้มาออกกับ
ครับ
เคพี รถบรรทุกศรีราชาครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่เอกมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถกับ เคพี รถบรรทุกไปเรามีหมอนรองล้อและกรวยให้ด้วยนะครับเพียงลูกค้าเช็คอินหน้า Facebook นะครับแท็ก เคพี รถบรรทุกศรีราชานะครับสำหรับวันนี้พี่เอกก็รับไปเลยขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับผม อยากได้แบบนี้รีบมาออกกับ เคพี รถบรรทุกนะครับบ๊ายบาย ครับผม